ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Pariwat เองนะ วันนี้นะครับเราอยู่ใน Funky Friday นะทุกคน ในวันเสาร์เนี่ยประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามา ก็จะเป็นท่า Imposter นะครับ มาทั้งหมด สอง ท่าด้วยกัน แล้วก็แบบเพิ่มเพลงของอ่า Infinity Drift นะครับของ Sonic นั่นเอง แล้วก็ remaster เพลงใหม่หรือเขาเรียกว่าทำเพลงใหม่ของ Neo ขึ้นมานะครับ Neo เพลงนี้เนี่ยมันโอ้โหหายไปนานอยู่นะ ลืมลืมไปนานแล้วอะไม่ได้เล่นเลยเพลง Neo นะครับ ตอนนี้จาก สองจุดศูนย์ เป็น สามจุดศูนย์ แล้วนะครับนะ โอเค ก่อนที่ทุกคนจะรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกันด้วยละกันเนาะงั้นไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ทุกคนมาเรามาซื้อท่ากันก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงสร้างก็ขออภัยด้วยละกัน เพราะว่าตอนนี้บ้านผมฝนตกอยู่นะครับ บ้านใครฝนตกบ้างไหมตอนนี้บ้านผมตกอยู่ตอนนี้นะ มาเรามาซื้อท่าตัวละครกันก่อนดีกว่าสำหรับท่าตัวละครนะครับ ก็จะมี Green Imposter นะครับ แล้วก็ของ Eject นั่นเอง เดี๋ยวเราจะซื้อท่าแรกก่อนนะครับ เป็นท่าของ Green Imposter นั่นเองนะ อ่ะซื้อมาเลยฮึบ เรียบร้อย เสียไปแล้ว ตังค์จะหมดแล้ว ว้าว โอเคนะครับ มาเราเล่นเพลงของ Imposter กันเลยดีกว่า อ่าท่านี้มันจะเป็นท่าของเอ่ออันนั้นปะท่าของเล่นเพลงของ Metal ดีกว่า อ่า Lyte Down แล้วกัน เอ้ยไม่ไม่เอา Lyte Down เอาเป็นของ Reactor ดีกว่า เท่กว่าเยอะ อ่ะด่า Reactor ด้วย จะได้เข้าๆไง
Three, two, one, go!
มา มีหลอดเลือดด้วยนะครับทุกคนเนี่ยหลอดเลือดผมไปปรับมาแล้วโคตรเท่อะหลอดเลือด ตึงตึงโอ้ยเฮ้ยท่าเท่มาก ว้าว ปั๊บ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  Let's go ปั๊บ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  ว้าว เท่อะ อ้าวจบแล้วครับสำหรับเพลงนี้แล้วก็ท่าแอนิเมชันแรกนะครับ ต่อไปครับทุกคนเป็นท่าสองของ Green Imposter นะครับอ่าเป็นท่าของ Eject นะครับ หนึ่งพันสองร้อย แต้มแพงมากเหลือ หกพัน แล้วไม่นะ มา ต้องเล่นเพลง Eject ก็แหละให้มันเข้ากับธีมหน่อยส่วนด่านนะครับก็ยังไม่มีด่านเพิ่มมานะครับผมนะอ่าเราจะเล่นด่านคาเฟตาเรียแล้วกัน มา โอ้ยตัวอย่างใหญ่เลย ไม่จริง ตัวใหญ่มาก ขออนุญาตปรับเป็นมุมกล้องนะครับ เราจะได้เห็น ปรับมุมกล้องให้มันใหญ่ ไม่เชิงอะมุมกล้องเคลื่อนที่ได้ เดี๋ยวดิ อ้าว เฮ้ยเท่ว่ะ เออกดพลาดแล้ว มัวแต่ดู รูปร่าง แลบลิ้นด้วยตู้ยังใหญ่อะ ตึกตึกตึก จี้ ตี ตื้อตืด เฮ้ยตัวอย่างใหญ่เลยนะทำเล่น เอากดพลาดเลย มันปั๊บปั๊บ โอ้ตาลายอ่ะ ปั๊ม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 ปาระดำ อ่าจบแล้วครับ เฮ้ยน่ารักจริงขออนุญาตนะครับปิดไอหลอดเลือดดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะมองไม่ค่อยเห็นหลอดเลือดนะครับปิดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน นี่กดปิดเปิดได้นะครับ โอเคครับทุกคนต่อไปท่าของโซนิกนะครับไม่ใช่ท่าโซนิกเป็นเพลงของโซนิกนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าให้มันเข้าหน่อยละกันเขาเพิ่มมาหนึ่งเพลงนะครับสำหรับเพลงโซนิกนะ ก็เป็นเพลงรีมิกนะครับ เนี่ย Infinite Deep Endless เอาด่านอะไรดีเอาด่านที่มันแบบสบายๆ ด่านนี้ละกัน มาแล้ว
One, go!
โอ้ วูปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ม อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
Three, two, one, go!
ว้าว เฮ้ยรัวอยู่นะเนี่ยโน้ตมันมาเยอะด้วย เพลงที่ อ่าจบแล้วครับสำหรับเพลงใหม่ของเอ่อ Infinite Depth นะครับมา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นเพลงของ Neo กันบ้างดีกว่านะครับ Neo เขาทำมาใหม่เนาะ สำหรับเพลง Neo เนี่ยน่าจะอยู่แถวข้างบนนี่ Neo อยู่ใกล้ๆ Neon เลยครับ เบ้อ อ่าเพลงอะไรดีเขาทำใหม่เอาเพลงคุณแม่แล้วกันคุณแม่มีไหมคุณแม่คุณแม่ อ๋อนี่ไงมอเตอร์
Three, two, one, go!
โอ้โห ตี้ ว้าว อือหือ อือหือ ท้าทาย ท่านรัวเยอะมากอะเพลงคุณแม่ เอาล่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเพลงของนีโอนะครับเล่นให้ดูสักเพลงหนึ่งแล้วก็พอแล้วเนาะ ก็ ต้องมาลองเล่นกันเองนะทุกคนถึงมันจะเพลงมันเยอะมากอะจริงๆถึงจะสนุกถ้าลองเล่นกันเองนะก็ประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็ส่วนท่าของไอ้ท่ายืนบนลำโพงนะครับ ราคาสี่ร้อยแต้มเอากดซื้อไป อ่าท่าของมันนะครับก็จะประมาณนี้เลย อ่ากล้องกล้องเอาเพลงบ๊อบรันมาหน่อยดิเอาแบบเอาแบบเพลงบ๊อบรันรัวๆมันจะรัวขนาดไหนวะถ้าเราลองเล่นเพลงนั้นอะเอากดเลยกดเล่นเดี่ยวเลยเพลงบ๊อบมา เฮ้ย โอ้โอ้โหเร็วรวดเร็ว โอ้ยโอ้ไอหัวผมยักล่างได้เนี่ยดูดิสองล่าง เร็วมากเร็วมาก เร็วมาก
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.